ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันฝากทุกคนกด subscribe เพื่อให้ผมมุ่งไปสู่ หนึ่งพัน ซับไวๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go มาแล้วครับกระสือ
มาสิคะ ที่รัก
แปลงร่างไปเลย อืม น่าอยู่ตรงนู้นมั้งผมว่า เฮ้ย เจอครับ เจอละ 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 ถึงนู่นแล้ว อือหือกูหลุดโค้ง โอเค เรียบร้อย อือหือ ดูดิ ทุกคน แม่งพุ่งจัดอะ โอเค ขอข่าวไปก่อน ข่าวเครื่องบนฮะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ ไม่เจอ จะแอบละ โอ้ เจอ อือหือ นี่ยังไงล่ะตรงนี้ อ๋อ มีคนช่วยแล้วนะ น่าจะช่วยตั้งนานแล้วล่ะ แต่มันไม่ขึ้นให้นะ แพทเนี้ย โอเค เจอใครตรงนี้ อือหือ แน่นๆไป เรียบร้อย ทำไมเสียงกิ๊บมันใกล้จังเลยวะทุกคน เอ้ย เสียงดังจัด ผมต้องแปลงร่างนี้ก่อนนะ ไม่งั้นจะ ใช้กระสือตีไม่ได้ครับ คนปั่นข้างบนนะ เฮ้ย สายยาคมๆ เรียบร้อย มุมนี้มันมุมอับอะดิ ลงไฟง่าย เห็นหัว อะไรอะไร อะไรจะหลอกหรอ <laughs> หลอกไม่ได้ด้วยตรงนั้นอะ เนี่ยชักปลั๊กเลยหลอกมาได้ชักปลั๊กเลย โอ้โห จะหลอกยังไงตรงนั้น ขาวๆไว้ก่อนน้อง ขาวเครื่องไหนเครื่องนู้นเนาะ ไม่ใช่ ขอเช็คเครื่องนี้ก่อน มีคนปั่นนะ แปลงร่างคืน โอเค ขอหวดก่อนได้ไหม อือหือเอ้ยโดนอยู่นะ <laughs> เฮียโดนปลายมีด แปลงร่างไปเลยไม่ใช่แปลงร่างเปลี่ยนหัว อะไร อะไรเพื่อนอะไรเพื่อน <laughs> ส่งยังไงอะ ใครมันส่องไฟอยู่ไหน อืม โอ้มันยังไม่ติดอันนี้นี่หว่า เอ้ย ยิงไงของคุณ อืมอุ้ยเชี่ยโดนผมด้วย เชี่ยบอดนานจัด โอเค อือหือมึงจะส่องอะไรนักหนาล่ะเพื่อนฮะเทพซ่าอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเทพซ่า โดนโมลีไปก่อนนะเอาเอาเอาทำอะไร โอเค ตรงนี้ชั้นใต้ดิน เรียบร้อยสา ว่าเอ้ยเครื่องบนโดนสวิตช์เหรอ โอเคเครื่องนี้ เยอะเลย เอาบอร์ดก่อน ชิงได้นะ อือหือบอทแม่ง ขอใช้มีดหมอตีหน่อย แปลงร่างใส่เลย พับ เชี่ยไม่พับเลย พุ่งกระฉูดพุ่งกระฉูดรู้จักไหมพุ่งกระฉูดบอท ฆ่าได้ยัง ยังไม่ได้นะฮะ เอ้าเสร็จเครื่องหนึ่งแล้วเหรอเสร็จเครื่องไหนวะ เครื่องบน อ๋อฮอได้ได้ได้ อืม อูตีสด ตีสด แล้วกูแปลงร่างถอดหัว อือหือโค้งๆหน่อยนึงโค้งๆหน่อยนึง แต่ว่าคุมยากอยู่ เอด้าไม่รู้ไปช่วยหรือเปล่า ไปครับ ช่วยแล้ว เอาบอทก่อนเอ้ย อือหือแม่งมันหลบผมด้วยว่ะไอ้เชี่ย อ๋อแม่งไม่ทันว่ะ เฮ้ย อ๋อไม่มีรอยโอเค ไม่มีรอยใช่ไหมไม่มีรอยใช่ไหม เอ้ยคนนี้ฆ่าได้ เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร มาตรงนี้ดิเพื่อน อืมตรงนี้เลยแสงสว่างจ้า โอเค อือหือ เข้าที่กลางตัว ขอฟังเครื่องก่อน เดินติดบ่อยอย่างวะ โหเครื่องฝั่งนี้เยอะมากเลย เฮ้ย แล้วเครื่องไหนเสร็จวะ ทำไมมันไม่แจ้งเตือนเลยวะทุกคน อ๋อ แม่งสามเครื่องนี้ มึงไปไหนไอ้ท่า นึกว่าจะโดด โอเค ติดละ แม่งหลบโค้งๆผม โอเค อือหือไม่นะไม่นะ แม่งพับเร็วเว้ย เฮ้ย อือหือเรียบร้อยซะไปไงจะไปยังไง ตีนอนไม่ได้นะทุกคน มันฟื้นคืนชีพมันลุกได้เรื่อยๆอ่ะผัดเนี้ยเซอร์ แม่งลุกแบบ infinity เลยอ่ะ ให้ค่าเลย เปอร์เซ็นต์รอดอาจจะมีครับคนอ่ะ แต่ถ้าผมเจอข้อก่อนก็ เป็นเรื่อง เอ้าเป็นเรื่องเลยทีเนี้ย เฮ้ยดูศพคนนี้ดิทุกคนไม่มีหัวดูดิ <laughs> ไม่หัวหาย ประตู โอเค อืมต้องเดินอ๋อเช็คได้อยู่มั้ง ประตูเช็คได้อยู่ครับได้อยู่ ขอบินเช็คก่อนตรงนั้น แอบอยู่หรือเปล่า ไม่มีอ่ะ เฮ้ย ยังไม่ยอมเฮ้ยเปิดแล้ว ไม่โดน อ้าวทำอะไร เออให้กูฆ่าหน่อยเพื่อน ขอโมลี่ก่อน ขอโมลี่ก่อนเออ คอหาย แทงคอหายเลยอะ <laughs> ชุดนี้มันเซอร์มากเลยชุดเนี้ย หน้าต่างจะบั๊กทำไมก่อน อ๋อ ที่มันช็อตที่มันที่เพื่อนโดดไม่ได้ ที่คนนี้โดดไม่ได้ อ๋อ ถึงว่าทำไมไม่โดดสักทีหน้าต่างบั๊กโดดไม่ได้หรอ ผมนึกว่าคนนึกว่าเขาหลอกผมไป <laughs> แต่ไม่ใช่ ที่จริงก็คือหน้าต่างบั๊ก โอ้โห ถึงว่าทำไมไม่โดดสักที <laughs> จี จี ครับผม จี จี ครับ เก่งนะ ทุกคน ตัวเนี้ยกระสือเก่งนะ เพราะว่าเก่งเลยนะ รอรอเข้าเซิร์ฟหลักครับ รอทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันครับ See ya.
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา